ฟังแหล่อุตลุดและในชุดโลดโผนมาฟังเสียงบุญโทนกันทั่วทุกทางและเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มีสตางค์อย่ามัวฟันค้างกันอยู่ทำไมละคุยข่าวช่องแปดเล่าง่ายดูง่ายแถมเข้าใจง่ายดิ่งหัวใจข่าวการเมืองเศรษฐกิจมากมายเล่าง่ายดูง่ายเข้าใจง่ายกันทุกคนข่าวผู้มีภาคอาชญากรรมว่าต่างประเทศกีฬาสังคมและทั้งข่าวบันเทิงลื่นเลิงน่าชมตัวกระผมและก็ชมทุกวันโดยคุณโอ สถาพรอันนี้แน่นอนเล่าข่าวได้มันลีแชวิยดาสาวสวยครับท่านมาเล่าเข้ากันละทุกวันเวลาละเอดนยกิจจูนยนต์กันเล่าข่าวกีฬาสนุกสนานเฮฮา คุยข่าวละช่องแปดนั่นนาทุกคนบอกว่าอันละสนุกสุขใจมีทุกวันละจันทร์ถึงอาทิตย์ละไม่มีปิดไม่มีหยุดทันใดนะสดทุกวันละเล่ากันถูกใจนะไม่ต้องไปไหนดูช่องแปดทันทีละตั้งแต่ตี 5ยัน8 โมงเช้าเอา3 ชั่วโมงนะว่าคงสุขที่เล่าข่าวช่องแปดนะชีวิตดีดีดูช่องแปดนี้มันช่างสุขใจวันนี้ผมมารายการเสียงสวรรค์ขวัญใจมหาชนนะขอบอกเอาไว้บอกบุญโทนคนหนุ่มบอกให้เข้าใจ จะมีอะไรเข้าใจทันที30 พฤศจิกาเฮฮาครับท่าน on air แล้วนั่นเริ่มกันวันนี้30 พฤศจิกาเฮฮาทันทีเสียงสวรรค์เรามีแชมป์แล้วถูกใจตั้งแต่สัปดาห์เป็นแชมป์สัปดาห์ว่าเราดึงมา40 คนได้เจอตัวต่อตัวชัวชัวนั่นไงตกรอบแพ้ไปแล้วน็อกเอาทันที40คัดเหลือ20ครับท่านนะต่อนนี้นั้นก็เจอกันทันที20ตัวต่อตัวชัวชัวครับพี่ถ้าแท้ทันทีก็ตกรอบทันใดคัดเหลือ10คนนะบุญโทนนั่นนะบอกได้ว่าสนุกสุขใจได้เป็นแชมป์100,000รับไปพร้อมโล่อันใหญ่ถ้วยโชว์ทันทีว่ากรรมการห้าท่านพันป ยนนะเราขอเรียนและมีผมครับพี่บุญโทนคนหนุ่มเป็นกรรมการดีๆแล้วก็ยังมีตักลีลาไงตักเมียนุ้ยบอกเลยครับท่านละเป็นกรรมการสนุกสุขใจแล้วก็ยังมีรับเชิญมากมายนะแต่ขอบอกได้ อีกคนยังมียิ่งยงยอดบัวงามถามเลยครับท่านละเป็นกรรมการตัดสินดีดีมีหนูมิงเตอร์อาสยามด้วยซีเขาก็ยังมีเป็นนักดนตรีถูกใจแจ็คธนพลนะว่าอาสยามหญิงทิ้งติการมากันหลากหลายกรรมการทุกท่านเวียนกันผ่านไปนะทั้งหญิงและชายมากันมากมีอีกพิงทีก่อนแน่นอนครับท่านนะผู้หญิงหนึ่งนั้นรู้กันได้ดีก็คือผู้หญิงชื่ออะไรครับพี่น้องแพทโทษทีนะน้องแพทก็มาอีกทั้งน้องนุ้ยเราเป็นพิงทีก่อนอันนี้แน่นอนสุขสันต์หันษาชิงแชมป์แล้วท่านเสียงสวรรค์สั่งมา100,000ดังว่ารับไปเลยทันทีรายการเสียงสวรรค์ขวัญใจมหาชนนะกระผมบุญโทนและบอกข่าวแค่นี้ ยังมีวันจันทร์ถึงพฤหัสด้วยซีเวลาฉายเขามี 11 โมงนั่นไงละ 11 โมงเช้านะครับคุณพี่ละช่อง 8 ทันทีเสียงสวรรค์มาฉายไอ้สวนรอบเย็น 6:20 นั่นไงแฟนจำไว้และจำกันให้ดีวันศุกร์ก็มีนะ 11 โมงเช้าละตอนเย็น 6 โมงตรงและชักธงทันทีพบกันได้เสียงนะสวรรค์ครับพี่ขอจบแค่นี้ให้โชคดีทุกรายขอบคุณแฟนๆนะครับขอบคุณแฟนๆนะครับเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อเพลงจบแล้วครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่นุ้ยด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่โดสวัสดีครับโอ้โห
ขอบคุณลิแชร์ครับ
ค่ะ เอาล่ะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว ขอลาแต่เพียงเท่านี้อ๋อยังเห
ยัง
ยังฮะ
รอคะ
มีอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
โอ้โห นี่กินแผ่นแหล่เข้าไปหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้โหเยอะแยะจริงเลย
อาจจะด้านนี้นิดนึง
โอ้ย
ครับครับ
เดี๋ยวนะพี่นุ้ยวันนี้ออกอะไรคะ
พี่วันนี้ออกอะไร
วันนี้ออกอะไร เห็นแต่งตัวเหมือนมาขายลอตเตอรี่เลย
โอ้โหอันนี้แพ้แสงครับเมื่อคืนเจอของดำไปฮะ
อ๋อแท้แท้ อ๋อพี่ตั๊กอะเหรอ
พอมา ครับผมตอนเช้าๆมาได้กระแสงไม่สู้แสงครับผม
เดี๋ยวนะพี่สองคนมาทำไมคะวันนี้
มานี่พี่โทนบอกไปแล้วนะฮะ
อันนี้เขาเล่าข่าวช่อง 8ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรามาเล่าข่าวเสียงสวรรค์ขวัญใจมหาชน
นะ
ให้ทุกคนได้ฟังว่าแหมมันจะศึกชิงแชมป์แห่งปีแล้ว
ครับ
ใช่
อาจจะแหลกครบถ้วนกระบวนความหรือไม่ครบถ้วนก็แล้วแต่เพราะเวลามีน้อยมันรายการสดไง
ครับ
รายการสด
ครับอยากให้ดูกันวันนี้
วันแรกด้วย
ครั้งแรกเลยนะฮะที่เอาแชมป์ประจำสัปดาห์แต่ละ
ฮะ
ค่ะ
สัปดาห์เนี่ยเอามาชิงกันนะครับรอบนี้คือรอบแรกคือ
ค่ะ
40 คน
ครับ40 คน
ค่ะ
แล้วชนกันตัวต่อตัวเหลือ20แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ20ชนตัวตัวเหลือ 10 แล้วจาก10นี่เอา1ใน10เป็นแชมป์
ครับผม
มี3 รอบ
แค่นั้นเอง
ผมลืมบอกไปเมื่อกดSS 4747888ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเดากันว่าแชมป์ปีนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ค่ะ แน่ เดากันมาตอนนี้เลยเนาะส่งมาตั้งแต่ตอนเช้ายันจรดทั้งวันเลย
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ทั้งวันเลย
ใช่ครับรับรองสนุกสนานแน่นอน
นะคะ แล้วอย่างนี้เราจะประกาศแชมป์น่าจะประมาณเดือนไหนคะวันไหนคะ
ก็
ก็
ธันวาเนาะ
ธันวา
ครับผม
น่าจะวันที่
ว่าติดตามกันดีกว่า
ติดตามกันนะคะ
ติดตามกันไปนะว่าใครจะได้แชมป์แน่นอนเลยครับ
เข้มข้นแน่นอน จันทร์ถึงศุกร์เลย
ศึกชิงแชมป์แห่งปี
ว้า
จันทร์ถึงศุกร์มีอาทิตย์ด้วยอาทิตย์9 โมงนะ
ครับ
อาทิตย์9 โมง
ปีนี้จะแตกต่างจากปีก่อนๆไหมคะ
จะแตกต่างกว่าปีก่อนๆไหม
วิธีการคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ย
คือจะแตกต่างเนี่ยนะฮะผมว่าจะแตกต่างตรงที่ว่าปีนี้ จะเป็นแชมป์ผู้หญิงหรือแชมป์ผู้ชายมากกว่า
แค่นั้นเลย
ใช่ใช่
เพราะว่า2ปีนี้แชมป์ผู้ชายหมดเลย
ใช่
ถ้าจะแตกต่างต้องเป็นผู้หญิงแล้วล่ะ
แต่ว่าเสียงดีความสนุกเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมโอ้เมื่อกี้นี้แหล่ๆไปเอ้ยพิธีกรชื่ออะไรผู้หญิงอ๋อคุณแพทณปภาโอ้เขาเล่นฮาจนผมลืมเขาเลย
ใช่ครับ โอ้โหน้องแพทน่ารักน้องน่า
น่ารักน่ารัก
ยังน่ารักยังตลกเหมือนเดิม
รักมาก
ตลกเหมือนเดิมฮะน้องแพทฮะ
นะน้องแพทนะคะ
ครับ
ก็ต้องติดตามดูกันเลยเพราะว่านี่ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่3ถูกไหมคะแล้วก็ความเข้มข้นความสนุกอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมเลยทีนี้พี่นุ้ยเอง
ใช่ครับครับ ครับ
ออกอัลบั้มไม่ใช่ดิออกซิงเกิลใหม่ล่าสุด
เป็นซิงเกิลนะครับทำมาแล้ว3ชุด
ชีวิตดีดีเดี๋ยว 3 ชุด
มาพูด ชุดแรกนี่ชื่อชุดอย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใคร
ไอชุดนั้นทำไปปล่อยไปประมาณสักปีหนึ่งไม่มีใครรู้เลยครับ
ก็ไม่มี
เหมือนกัน
<laughs> ไม่ได้บอกใคร
ว่า ชื่อชุดเนี่ยสำคัญคุณออกชุดแรกชื่อชุดอะไรนะ
ก็ไม่ได้บอกใคร ใช่ฮะ อย่าบอกใครนะ
ผมชุดแรกชื่อชุดไม่ได้โฆษณา
โอ
อ๋อ
้
ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
ก็เลยไม่มีใครรู้เลย
เพราะฉะนั้นชื่อเนี่ยอันสำคัญมาก
สำคัญ
สำคัญ
เลย
ชุดที่2
ชุดที่2ลูกทุ่ง comedy ร้องกัน 4-5 คนนะฮะสนุกสนานกันเองไม่มีใครมาร่วมสนุกกันด้วย
อ๋อ
ชุดที่สองผมว่าบุญโทนวาไรตี้ก็ฟังกันคนเดียวในครอบครัวสบาย
เลย ทีนี้อันที่3นี่เป็นซิงเกิลเลยปล่อยเพลงเดียว
ซิงเกิลค่ะ
โอเค
ชีวิตดีดี
อันนี้มงคลเป็น
ชีวิตดีๆ
ใครดูคุยข่าวช่อง8ชีวิตดีดีแน่
มงคล
ขนาดนั้นทำไมมันดียังไงพี่นุ้ยนิดนึง
ก็ดีนะฮะช่วงนี้เมืองไทยบ้านเราเห็นไหมรถติดดีดี
ดีเรื่องอะไรบ้าง
ร้อนดีดี
เหรอ
อะไรก็ ของแพงดีดีทุกอย่างมองให้มันดีเอาไว้แล้วมันจะมีอะไรที่ความดีๆกลับมาหาเรา
ค่ะ
อย่าไปมองให้มันร้ายหมดร้ายหมดไม่ได้
ค่ะ
เราต้องมองแต่สิ่งดีๆ
อย่างเล่าข่าวเช้านี้เปลี่ยนเป็นเล่าข่าวดีดีก็ได้นะ
คุยข่าวดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีไหม ข่าวดีดีนะพิธีกรดีดีค่าตัวดีดี
ใช่
<laughs> เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะได้ฟังด้วย
พูดถึงค่าตัวเหมือนมีอะไรเก็บกดในใจ
<laughs>
โอเค
รายการสดนะคุณครับผม
อันนี้วันนี้เราจะโชว์ไหมคะ
มีฮะมีเดี๋ยวมาลองด้วย
จริงๆจะมีคนมาแรปด้วย
มีคุณโจอี้นะฮะก็ซึ่งได้เอามา featuring กันนะครับคือชีวิตผมเนี่ยขาดคนดำไม่ได้นะฮะก็เลยเอาโจอี้มาเขาอยู่กาหน้าเอามาดำเอามาแรปเขาจะเหมาะกับเขาใช่จะเอาเมียมาร้องด้วยไม่ได้เขาคนละแนวกับเราเราก็เลยเอาโจอี้มา featuring ด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงท้ายได้ฟังแน่แล้วก็การแรปจากโจอี้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวฝากรายการแล้วกันนะวันนี้นำเสนอเป็นตอนแรกเลยนะคะ
ต้องดูให้ได้เลยนะต้องดูให้ได้เลย
11 โมงนะฮะ11 โมง
ใกล้แล้วเปิดยาวๆไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
ฝากด้วยนะคะเสียงสวรรค์ขวัญใจมหาชนเองนะคะเอาวันนี้ขอบคุณนะคะทั้งสองท่านเลยแต่เดี๋ยวพี่นุ้ยอยู่ตอนท้ายกับเราด้วยร้องเพลงชีวิตดีๆฟังแล้วจะดีๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ